พ่อแม่พันธุ์ชุดต่อไปครับ ตัวนี้เป็นปลารุ่นนะครับ ยังไม่ผ่านการเพาะขยายพันธุ์นะครับนำมานะครับ เพื่อเพาะและพัฒนาสายพันธุ์สำหรับปีหน้านะครับ ผมพัฒนาสายพันธุ์เราต้องไขว้นะครับ ผม
เราดูไว้ก่อนเออนั่นเลยไว้สักเดือนนึง
ปลาจะได้ใหญ่นะครับ ผม ปรับปรุงและพัฒนาสายพันธุ์เรื่อยๆนะครับ
ไหนแดงมาไว้ก่อนเลย
เปลี่ยนพ่อแม่พันธุ์นะครับไขว้กันสลับกันนะครับ ปลาลูกพันธุ์ปลาจะได้คุณภาพดีตัวใหญ่นะครับ และแข็งแรงนะครับ เพื่อไปขุนง่ายนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรได้พันธุ์ปลาคุณภาพพันธุ์ปลาดีๆ
เปลี่ยนคืนก่อนวะ
ไปเลี้ยงนะครับนี่ แบบนี้ครับนี่ปลายังไม่หมดใหญ่นะครับ
เอาอันเหลืองใหญ่ที่บ้านเลย
นี่ครับปลายังไม่หมดใหญ่
ที่บอก
นะครับ ตัวนี้ เอามาให้ดูนะครับ
ไม่แค่ว่าอันเหลืองเลยตัวใหญ่
ความสวยงามและความใหญ่ตัวนี้จะมาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
มันไม่ใช่ตัวเล็ก
มาที่สุรินทร์มาไขว้กันสลับกันนะครับ ไว้ปีหน้า นะครับ ผมเตรียมพร้อมเจอกันได้ครับผม แต่ตอนนี้เรามีลูกพันธุ์อยู่นะครับลูกพันธุ์พร้อมอาหารปลาที่บอยพันธุ์ปลาสุรินทร์
อย่างน้อยต้องมีไว้สำรองอะไรนี่
นะครับ ผมตอนนี้ก็มีแบบแบ่งนะครับ
ไม่ก็
แบ่งพ่อแม่พันธุ์นะครับ
แต่มัน 6 ปีโน
หรือว่าจะมีแบบนอกก็มีนะครับ แบบสดๆก็มีนะครับ นี่ สวยๆแบบนี้ครับผม่
รู้อยู แต่ว่า
เป็นสวยงามครับ
เอาอันใหญ่มานะดีกว่าไหมพูดถึง
ปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาเตรียมปลาชะโอนปลาเศรษฐกิจตัวใหม่ที่มาแรงนะครับ
ไว้นั่นกินไปไหนไปไหน
ราคาดีมากนะครับ ผมสวยงามครับ โอ้สวยสวยแข็งแรงมาก
ไปปลาทูพออยู่แล้ว
เด็กช่าง
5 โล
รอบละ5 กิโล
4 กิโลครึ่ง
เอาน้ำออก
หนักเงินเนอะชนกันได้มั้ยเนี่ย
หนักไทย หนัก มีตัวผู้ตัวเมียปนกัน คือ
เราดักมัน
ใส่ถุงไปเลย
แล้วตีนไปนู่นดัดแตก
ปึ๊บ
อิตรอามจูกุล
ปึ๊บ ชะโอนเนื้ออ่อนครับ
แต่ต้มไข่ไข่มาก
โอนไป
เยอะ ตัวผู้มันจะเยอะ มันไม่เป็นแล้วก็ยังทำหมดเป็นได้ปลานี่นะอะไรเนี่ยตัวเองแล้วก็ทำให้
หัวอร่อยต้ม
อืม อร่อยแล้วปลานี่เนี่ย
อัดออกเตรียมย้ายลงบ่อครับ
มีกลางที่ไหน
ตัวนี้เป็นการเคลื่อนย้ายเฉยๆนะครับ
อย่าไปเสียงโนเกียนะ
เป็นการเคลื่อนย้าย ก็เลยไม่ไปไม่ไกลก็เลยใส่เยอะๆได้ อัดออกซิเจน ไปถึงก็เทลงบ่อนะครับ
เดี๋ยวโบสักเดือนสองเดือนจะได้เพาะได้ทั้งไป
ลงบ่อดิน ฝนหน้า ตัวนี้เป็นปลาใหม่ ฝนหน้าได้เพาะเลย
อืม
ฝนหน้า ฝนหน้าได้เพาะเลย
บ่อใหญ่ด้วยนะนี่บ่อไอ้ตั้งกองปลาใหญ่เลย บ่ว่างคนนี้ก็ทำ
อยู่ในถุงเรียบร้อย
ช่วยเพาะมัน เพาะทีละ10 20ตัวพอเนาะดูไปแล้ว
ดูในถุงเรียบร้อยสวยงามครับนี่
เพาะเยอะเกินไปแน่น มันไม่ได้อีก อาจจะมันติดบ่อละหมื่นสองหมื่นเนี่ยนะ
โอ้ เยอะ
เออ
เขายังทำไม่ได้เลย
เออ
อยู่การบ่อละ5,000นะประมงแท้ๆเขาบอก
เออ แต่บ้านเราติดเยอะนะกัน
ฮะ ทำได้2-3 หมื่นเลยนะอ๋อผ้มทำยังไม่ได้ก็หมื่นสองหมื่น
โอ เออ
ฮะ ทำไมแถบนี้ทำได้บ่อละ5,000แต่ว่า
เออ
เขาว่าโอ้งานเหล็กเลยนะทำปลาชะโอนอยู่การขนาดเขาเป็นประมงเขายังว่าเอ้า
เออ
บ้านเรานี่ทำได้เยอะเลย
ทำได้เยอะจริงๆเลย ปลาเนื้ออ่อนทั้งปลา
เขาทำมานานเขาว่าโอ้หินทำยาก ขึ้นมาแต่ละทีได้
สวยงาม ว้าว
โจมลง
โจ
ปลา
ลงไปทำไมโจ เพื่อนจะเอาไว้ พัฒนาสายพันธุ์ต่อไปในปีหน้านะครับ ลง แบ่งไว้แต่ละบ่อครับนี่
โน่ มัน
ใส่ถุงละกี่กิโล
นี่แหละ
ถุง5 โลเหมือนกัน
คนตวงแช่งตวงเนาะ
นี่ช่างอยู่นี้แล้ว เคลื่อนย้ายใส่ถุงเคลื่อนย้ายเตรียมลงบ่อครับ
ยกดีเนาะ
เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ10 ตัวโลนะไซส์นี้ โอ้นี่10ไซส์นี้ประมาณ10 ตัวโล
5 โลขีด
นี่ครับ สวยแข็งแรง
จะ3 ขีด
ลงถุงไป อัด ออกซิเจน
ช่วย
ไม่ใช่อ่ะตะกร้านั้นได้แต่ตัวผู้
เออ มึงเอาแต่ตัวผู้ให้กูมึง
พูดหยอกแต่
ไม่ใช่
<laughs>
มัน
อัดออกแล้ว
ตัวเมียแน่นขนาดนี้ จะหาตัวผู้ได้เพาะไหมจะขาย
เหมือนต้องให้ตัวเมีย
เมียเยอะเลย
เป็นการเคลื่อนย้ายนะครับอยู่ได้ไม่นานนะครับอยู่นี้ เราบองไม่ไกลนะครับ วิ่งไปประมาณ5 นาทีก็ถึงนะครับเกินนี้ไม่ได้นะครับ ลูกพันธุ์ก็จะทำเช่นเดียวกันแบบนี้แต่ว่าจะใส่น้อยๆบางๆนะครับวันนี้ก็มาจากกรุงเทพมหานครนะครับผมเอาไปกรุงเทพวันนี้ ลูกพันธุ์นะครับไปกรุงเทพ มารับเองถึงที่กี่ตัวก็ได้ครับผม นี่ครับปลาเสียมหรือว่าปลาเนื้ออ่อนครับผม นี่บ่อปูนเลี้ยงได้บ่อซีเมนต์เลี้ยงได้นะครับถ้ามีออกซิเจนแบบนี้นะครับนี่ออกซิเจนแบบนี้ครับผม นี่ครับ ปรับปรุงและพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยให้ใหญ่กว่าตามธรรมชาตินะครับ นี่ฮะ ทรงสวยๆใหญ่ๆแบบนี้ เดี๋ยวจะไปลงบ่อดินนะครับพวกนี้ขึ้นมา ย้ายมาจากที่หนึ่งจะไปลงอีกที่หนึ่งนะครับ